สวัสดีครับวันนี้เรามาเอาสับปะรดนะครับ ไปให้ ลูกช้างครับที่สั่งไว้ครับ นี่ ต้นสับปะรดมาจาก ชัยภูมิครับ ลำต้นจะไม่ค่อยใหญ่ ไม่เหมือนพัทยานี่ครับ
น้อยยังน้อยอยู่เลยนี่
ต้นสับปะรดครับนั่นเขาเอามาโลหนึ่ง โลใหญ่ยาวเลยครับ นะครับถ่ายให้ FC ได้ดูขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ช่วยเหลือค่าอาหารช้าง ของเรานะครับ
ควานไพวันกับควานสีโดทองคุณ
ครับผมก็วันนี้ก็มากับควาน ไพวันครับนี่ควาน ไพวันครับตัวจริงเสียงจริงครับตัวนั้นก็ <laughs> วันครับผม ควานซีโดทองคูณ
ขอบคุณ FC ครับสำหรับค่าสับปะรดครับวันนี้ครับ
ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ช่วยเหลือค่าอาหารช้างของเรามาขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็สั่งไว้นานแล้วเนาะก็เพิ่งมาครับพอดี ติดขัดเรื่องทุกอย่างครับ เพิ่งได้ครับต้องขอบคุณมากๆเลย FC ทุกท่านที่ช่วยเหลือมาครับก็ อยู่ได้อีก ไม่กี่วันครับเพราะช้างหลายเชือกก็แบ่งๆกันนะครับ นี่ครับไปให้ ท่านได้เห็นครับ ว่าท่านได้บริจาคมาว่าเอาไปทำอะไรพอดีเราสั่งช้าหน่อยครับต้อง ทานอภัย ด้วยนะครับ นะครับ
แอมให้ได้นี่
แล้ว
นี่แล้ว
ครับ ต้องขอบคุณมากๆครับ
กูเห็นอ่ะโอ้มันลงเฟซเนาะกูว่ามันไปเอาหน้าโอ้กินแต่เมื่อวะ
ที่ เราสั่งนี้เราจะแบ่งไพวัน ซีโดทองคูณ แล้วก็พอจรักแล้วก็สายฝนไม่กำไรนะครับ
ไปขึ้นน้อยเลยบอก
ต้องขอบคุณ FC มากๆครับ
ตั้งมาดู
ท่านไหนสนใจหรืออยากช่วยเหลือช้าง ก็ติดต่อควานต้นได้ครับ เพราะเทนี้ก็กินได้ ไม่กี่วันครับไม่กี่วัน นี่กำลังกำลังขึ้นรถอยู่เลยครับ นี่ก็ควานซีโดทองคูณเราจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนชื่อ ใหม่ครับ เพราะชื่อช่องเออจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เพราะช่องซ้ำกันมากเยอะ FC บางท่านยัง งงๆอยู่ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เขาเปลี่ยนเป็น พลายซีโดทองคูณวัดป่าอาเจียงครับ เพราะเป็นช่อง
กับว่างๆบอกว่า
กับสายฝนวัดป่าอาเจียงเป็นช้างตระกูลเดียวกันครับ ครับ คุณกับคุณพ่อโอะเนาะ ครับผมเป็นช้างตระกูลเดียวกันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ ตอนนี้ พ่อควานทั้งหลาย กำลัง เอาสับปะรดลง ต้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนค่าสับปะรดให้ สายฝนกับ แม่กำไล เราก็ได้ซื้อสับปะรดมาแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ ซื้อสับปะรดมาให้ ช้าง หลายๆเชือกสายฝนกับไพวันก็ได้เหมือนกัน ขอบคุณมากๆค่ะ ได้มันแก้วด้วยจาก FC แม่กำไรก็จะได้สับปะรดกินแล้ว เราจะไปดูสายฝนกันต่อ
เอาสับปะรดรอให้มันกินดิ
เออเอาไปให้กินสิ สับปะรดน้อย เอาให้สายฝนกินไหมอ่ะ
ไอ้คนรู้จะกิน
เนี่ยค่ะ มันแก้วที่ เอามาจาก บ้าน บักจอย
มันรู้จะกินไหมนี่มันติดเป็นสาย
กินให้สับปะรดน้อย ไม่ต้องถูขนาดนั้นก็ได้ สายฝนกินมันแก้วไหม
จะให้กินมันกินมันฝรั่งไหมเนี่ยกินมันแก้วไหม
เอาไปป้อนสายฝนดิสายฝนกินเป็นไหมเมื่อกี้ลองเอาไปป้อนให้ไพวันกินไพวันกินไม่เป็น หิวนะดิ กินเป็นไหมเราอ่ะ นั่นโดนแม่แย่ง เดี๋ยวเอามาให้กินใหม่ แม่กำไรกินอร่อยมาก ต้องเหยียบก่อนเหรอสายฝน ทำไมต้องแอบกินด้วยอ่ะ ไปกินกับแม่เลยป่ะ กินกับแม่ แม่ก็แบ่งลูกด้วยแม่ หวงจังเลยของกินเนี่ย จ้า เอามาเอามาเอาสับปะรดน้อยมาให้สายฝนกินสิ เอาสับปะรดน้อยให้ให้ <laughs> ก่อนน้อยเอาสับปะรดมาต้นเดียวแบกมาอย่างหนัก สายฝนจะไปเหยียบทิ้งทำไมอะแม่ยังกินอยู่เลยอะ แม่
แม่
เลือกอันใหญ่ด้วย
แม่กำลังกินอยู่
อืมให้สายฝนดิ เอาให้เลย สายฝนอยากกินสับปะรดหรือเปล่า
ดูสิเฟิร์นชอบกินดิน
เอาให้เร็วเอาให้
เฟิร์นจะเอาทิ้งไว้เนี่ย
ไม่เอาทิ้งให้เร็ว
มันหยิบไม่ได้อะ
มาไม่ให้ อ่ะ กินเป็นไหม กินไม่เป็นหรือเปล่าเหยียบปริ๊ก เตก
ไม่น่ามันมีเนื้อสับปะรด
สายฝนไม่ค่อยกินมันแก้วอ่ะต้องปอกเปลือก
อุ้ยมันแจกเยอะ
ให้แม่ ให้แม่มันกินดีกว่า ลูกผมไม่อยากให้กินเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวเจอตอนกินรู้
กลัวเขาฉีดยา
ทำไง เราจะตอนเที่ยงครับผม
อืม
เนาะ ให้กินแต่น้ำ
ทำไมมันรู้จะกินมันแก่ไหม
กินทำอะไรเก็บกินไง
อะไรนะ
กำไรเก็บกินอยู่
ดูใส่ฟนเอามาแก่ไปใส่ขี้
<laughs> กำไรอยากกินสับปะรด
จะกินมันนะ
มันกินเยอะแล้วมันกินแล้วก็มันเหยียบทิ้ง
แม่สับปะรดอยู่ตรงไหนน่ะ ลูกมันแน่นอน มันแก่มันโยนเลย
ที่มัน ต้นมันก็ไว้ที่มัน
ต้นมันอะไรก็มีมันก็กินหมดนั่นแหละแล้วมันก็มาลูกสับปะรดมา
ครับได้เอาสับปะรดมาแล้วให้ ไผ่วันครับ นี่ ไผ่วันของเรา
ไอ้นัดว่าจ้าเนี่ย
ไปกินสับปะรดแล้วครับเดี๋ยว
นัดมาถึงแล้ว
ครับ สับปะรดต้นสับปะรดมาถึงแล้วอ่ะ ให้ ไผ่วันกิน ขอบคุณ FC มากๆครับ ที่ ช่วย บริจาคค่าอาหารมาให้ ทางชาวช้างของเราครับ นี่พอยอดรักก็ได้กินแล้วครับ
ปลายนลักก็กิน ลาได้เลยอมโอเอฟซีระเบิด
เดี๋ยว มาดูพอยอดรักของเรา เอาสับปะรดให้พอยอดรักก่อนครับ สวัสดีครับแล้ว ครับสวัสดีครับ ครับ นี่ครับพ่อยอดรัก ขอบคุณครับขอบคุณ FC ก่อนแล้ว นะครับไป ซีโดทองคูณครับ เลย ไป เดี๋ยวให้ ไปกับ ขวานครับนี่ครับ ไปให้อีกเชือกหนึ่งครับ แล้วของสายฝน เราอีกเที่ยวหนึ่งครับแบ่งกันคนละเที่ยว สายฝนอยู่โน่นแค่ แม่ลูกครับตัว
ขอบคุณครับ
ฝั่งนี้สาม
ครับ
ครับพี่ช่วย ครับ แม่ ครับผมนี่ครับ พลายซีโดทองคูณครับนี่ครับ
ขอบคุณมากครับ FC ครับ
ครับฝากช่องด้วยครับฝากช่องครับ
ยังฝากกดไลค์นะครับ ช่องสีดอทองคูณครับวันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นช่อง สีดอทองคูณวัดป่าเจียงนะครับวันนี้ครับเพราะว่าช่องซับเหมือนกันเยอะครับ
ครับผม ครับช้างช่องเหมือนเหมือนกันครับบาง FC บางท่านก็เข้าใจผิดเนาะเราจะให้เปลี่ยนช่องเป็นพลายซีโดทองคูณวัดป่าอาเจียงครับ
ชื่อชื่อเยอะ
ครับผมเป็นช้างตระกูลเดียวกันครับนี่ตระกูลเดียวกันหมดเลยครับ
ครอบครัวเดียวกันหมดเลยครับ
ครอบครัวเดียวกันครับ ทั้งแม่กำไลแม่ผักบุ้งพ่อยอดรัก ซีโดทองคูณครับ ขอบคุณ FC มากๆเลยครับที่ช่วยเหลือชาวช้างของเรา นะครับขอบคุณมากๆ FC ท่านใดที่ อยากจะช่วยค่าอาหารช้างเพิ่มเนาะก็ได้หลายๆวันก็ติดต่อทาง ควาญต้นได้ครับ แล้วก็มีอีกเชือกหนึ่งครับที่ ผมเพิ่งถ่ายมาเมื่อเช้าที่ไปบ้านมาไปเจอ เจ้า วายุครับเป็นช้าง ตัวผู้ครับเป็นช้างเพศผู้เป็นพลายครับพลายวายุ เป็น อย่าลืมติดตาม เจ้าวายุด้วยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเลยเพราะช้างเชือกนั้นไม่มีใครถ่ายครับไม่มีช่อง เดี๋ยวทางช่องวัดสายฝนวัดป่าเจียงจะไปถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะครับว่าเจ้าวายุ เขาจะทำอะไรบ้างตอนเช้า ตอนเย็นนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ให้ด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลย ที่ช่วยเหลือ อาหารช้างของเรามานะครับขอบคุณมากๆครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้ ช่อง สายฝนวัดป่าเจียงแล้วก็อย่าลืมครับช่อง พลายทองอะไรนะพลายซีโดทองคูณครับพลายซีโดสองคูณวัดป่าอาเจียงครับผมขอบคุณมากครับ